เอาละฮะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม SCUM นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมที่ติดตามผมมานะครับก็จะแบบนึกว่าเอ้ยไอพี่เบสมึงเล่นเกมอะไรวะเฮ้ยอันนี้ก็เกริ่นกันก่อนนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนในช่องผมนะครับไม่รู้จักเกมนี้แน่นอนนะฮะประมาณสัก 90% เลยเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสร้างบ้านไปวันๆแล้วก็ไปถล่มบ้านคนอื่นนะครับแล้วก็หาของต่างๆนานาแล้วก็เอาปืนไปยิงซอมบี้นะครับผมก็โดยรวมก็คือเป็นการเอาชีวิตรอดนั่นแหละแล้วผมใส่หน้ากากอะไรวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ patch 0.5 นะครับท่านผู้ชมก็แน่นอนว่าต้องมีเรือแล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะแบบ ใต้น้ำยังสวยแล้วก็ ดำน้ำมาครับเมื่อกี้นี่ฮะท่านผู้ชมเป็นไงมุมนี้ ยังหล่อเท่เลยไอ้บ้าเอ้ยโอเคก็เกริ่นกันมามากพอนะครับผมอยากจะทำเกมนี้มานานแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เล่นมานานพอสมควรนะผมก็ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่างั้นลงไป EP 1ก่อนแล้วกันถ้าไม่มีคนดูก็ไม่ทำแล้วกันนะผม <laughs> โอเคนะครับเป้าหมายของผมในการเล่นในครั้งนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมก็จะทำการขับเจ้าเรือคันนี้นะครับไปสู่นี่เลยเมือง AC นะครับที่แบบเป็นกระดาษนะครับผมทุยไม่ใช่ก็คือเป็น เมืองใหญ่ของ AC เลยนะครับก็คือเมืองข้างล่างซ้ายล่างนี้เลยไม่รู้ว่ามันเห็นเมาส์หรือเปล่านะเอาล่ะลุยสตาร์ทเครื่อง เยอะ เยอะเยอะโอเคเต็มตัวไปกัน เหมือนจะเร็วนะความเร็วที่29ไอ้บ้าเอ้ยขับรถเร็วกว่าเยอะเลยเมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้นะครับคือค่อนข้างไกลมากเลยเว้ยท่านผู้ชมอุ้ยหินโอ้ ใจเย็นนะใจเย็นนะผมเพิ่งเคยขับเรือครั้งแรกนะครับในเกมนี้เพราะว่าปกติเล่นมานี่ไม่เคยขับเลยแล้วผมก็ต้องทำการปรับภาพแป๊บนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมปรับสูงสุดไงผมกลัวมันจะหลุดเอานะครับผมใช้อะไรวะ RTX 3070 นะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงเลยแต่ก็เกมนี้อัพ patch มาปุ๊บ หลายๆคนนะครับเล่นไม่ได้เลยเพราะว่าอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ทุกอย่างปรับใหม่เกือบหมดเลยนะครับภาพเพิ่มคือสวยขึ้นคือเป็นเกมนึงนะครับที่ปรับภาพมาแล้วก็สวยมากๆเลยโอ้ยประภาคารตรงนั้นโคตรน่าสร้างบ้านเลยวะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ดูคลิปพี่เบนะครับท่านผู้ชมและหลายคนที่มาดูช่องผมนะครับที่แบบเป็นหน้าใหม่นะครับที่ดูเกมนี้ก็แน่นอนว่าน่าจะต้องรู้จักเกมนี้มาจากพี่เบลิเฟอร์กันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าพี่เบเขาเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบสร้างบ้านตรงประภาคารมากๆเลยเว้ยผมก็ชอบนะผมก็พยายามที่จะแบบเล่นเซิร์ฟต่างๆนานาแล้วก็ไปสร้างตามเขานะครับแต่ก็ตอนนี้ฝนตกเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยย่า ฟ้าผ่าไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะครับผมบอกว่าเครื่องเสียงดังมาก โอเคงั้นเราทำการขับเรือแป๊บโอเคระหว่างขับเรือนะครับผมก็จะให้ดูความแตกต่างระหว่าง low นะครับปรับภาพ low กับปรับภาพแบบ epic สูงสุดเลยนะท่านผู้ชมอันนี้คือ low นะท่านผู้ชมสังเกตดูน้ำดูนะเดี๋ยวผมลองปรับอ่ะลองปรับเป็น epic ปุ๊บ นี่มันจะรู้สึกว่าเข้มขึ้นนะ และภาพก็จะเหมือนเบลอๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้คือ motion blur ไงก็เป็นโหมดหนึ่งนะครับที่ควรปิดเอาไว้สำหรับการเล่นเกม FPS การยิงปืนต่างๆนานานะครับเพราะว่ามันก็ดูดิ <laughs> มันไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะครับท่านผู้ชมมันทำให้เราเบลอมากๆเวลาหันนะเฮ้ยจะถึงแล้วหรือเปล่า วิใกล้แล้วข้างหน้านี้เองนึกว่าจะไกลกว่านี้นะเนี่ยไปเลยเพื่อนเอ้ยท่านผู้ชมก่อนอื่นผมขอแวะตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ drop snipe ได้โคตรโหดนะฮะเดี๋ยวผมขอจอดเรือแป๊บ ไม่รู้ว่าจะเทียบท่าได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยขับว่ะ เฮ้ยเบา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  เอาติดปะเนี่ย โอเคได้อยู่นะ แล้วก็มันมีเอาต้องเอาสมอลงหรือเปล่าวะอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนั้นชอ <laughs> มันคืออะไรวะ ผมไม่รู้ผมกดไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมกลัวเรือปลิวเว้ย โอเคอุ้ยโอ้โหล่นน้ำทำให้เราแบบตัวหนักขึ้นนะครับโอเค อย่าไปไหนนะมึงรอกูแป๊บนะอย่าพึ่งนะ โอเคไปฟาร์มกันดีกว่าครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็น <laughs> คลิปเกมแนวนี้ครั้งแรกของผมเลยนะครับก็ไม่เคย cast เกมแนวนี้มาก่อน มาดูกันว่าเจออะไรปะเจออะไรปะ กระสุนอันนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนขา98หรือเปล่ามันเขียนอยู่ข้างล่าง ผมขอปรับเสียงให้มันแบบดังๆก่อนนะ คือไม่ได้เซตอะไรเลยนะครับผมโอเคเพิ่มอุ้ยเอาดับเฉยเลยโอเคมันมีข้างล่างอีกตรงนี้ครับ ปึ๊บลงไปรู้สึกว่ามันมีคนมาปลดแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆมันต้องทำการปลดล็อกนะครับโหแล้วกระสุนแต่ละอันคือแบบ โคตรเน่าอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบังเกอร์สมัยสงครามโลกครั้งที่128นะท่านผู้ชมมันก็เลยแบบดูเก่าแก่อย่างเงี้ยแหละ นะของทุกอย่างก็คือพังหมดละใครมันมาขี้ทิ้งไว้ What the hell มีคนมาหรือเปล่าวะเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนมีคนมาแล้วเลยอะ น่ากลัววะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมไปดีกว่าท่านผู้ชมฝนก็ตกอย่างหนักเลย ไปดีกว่าไป เยอะถึงแล้วโอเคไปลมเย็นเย็นเรามาเล่นชักว่าวลมเย็นเย็นเรามาเล่นชักว่าว ลองเป็นแค่นี้ล่ะ โอเคตอนนี้ผมเจอท่าที่เราจะมาเทียบเรือแล้วท่านผู้ชมตรงนี้แล้วกันนะ น่าจะได้นะ มันก็ต้องได้ป่าวะแล้วฝนตกหนักไปเปล่าเฮ้ยเบา โอ้เรือก็จะพังอยู่ละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจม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 เดี๋ยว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 เฮ้ย อย่าพึ่งดิ จะจมอะไรเร็วขนาดนั้นล่ะเพื่อนสมอลงอะไรยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้นะครับมันคืออะไรอะ ที่ผมกดไปเมื่อกี้มันคือการเอาสมอขึ้นลงหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าช่างมันแล้วกันจำเรือด้วยนะครับว่าเรืออยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมตรงแหลมๆตรงนี้ในแมปเรามาดูว่าผมจะได้สไนใช้สักกระบอกหรือเปล่าครับ นี่ตอนนี้เรามี M1911 สีทองนะท่านผู้ชมก็เป็นปืนค่อนข้างแรนะครับพวกปืนสีทองมันก็จะแรหน่อยเอ้ยเมื่อกี้เจอแมส แฮ่ เอามาใส่หน่อยนะครับเอาหน้ากากผีทิ้งเฮ้ย ฟ้าผ่าตกใจหมดเลยโคตรดังอุ้ยกางเกงสามส่วนยังหล่อเท่ โอ้โห เมื่อกี้ฟ้าผ่าครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับมันตะโกนเพื่ออะไรวะโอเคไป <laughs> แล้วดูรองเท้ากู รองเท้ากูสีชมพู ไอ้บ้าเอ้ยคือเล่นคนเดียวมันก็จะเงาๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมอัดก็ประมาณเกือบตีสี่หรือว่าตีสี่ก็ไม่รู้นะเพื่อนๆก็ไปนอนหมดละ <laughs> เขาไปเรียนกันหมดกูนี่นั่งถ่ายคลิปครับผม โคตรเด็กดีเลยเอาจริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่าผมก็คือวันหยุดไงท่านผู้ชม วันพุธผมหยุดไงเพราะว่าเราก็เรียนสอบกันหมดแล้วนะน้องๆหลายๆคนอาจจะแบบว่าสอบไปหมดแล้วหรือว่าพี่ๆหลายๆคนอาจจะไม่มีเรียนไปทำงานกันนะครับ เฮ้ยชุดนี้ดีว่ะชุดนี้มันน่าจะมันเก็บได้หลายโลกว่าหรือเปล่าวะเดี๋ยว อ๋อมันใส่ได้อีกตัวหนึ่งโอเคโอเคที่เก็บของเราจะได้เยอะๆหน่อย พวกของดีๆนะท่านผู้ชมมันชอบไปอยู่ตรงอันนี้เว้ยที่เป็นกองทหารอะไรอย่างงี้อันนี้อะไรเนี่ย แตงกวาเลยกินไปเลยแล้วกัน เพิ่มวิตามินในตัวเราหน่อยตัวผมก็เรียกได้ว่าเพิ่งสร้างมานะ ก็ยังดีอยู่ชีวิตเรา ยังก้าวเดินต่อไปได้อยู่เอาละตอนนี้ข้าต้องหาที่มันเป็นแบบดอกปืนเยอะๆมีหรือเปล่า แม่งเอ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ไร้สาระมากเลย ไอ้ยาเจออาหารอาหารนี่ก็จำเป็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องกินให้ดีๆด้วยดูโซเดียมด้วยนะครับถ้าโซเดียมเราเยอะเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับเราก็จะแบบ ไม่ดีต่อสุขภาพนะกินพวกเค็มอะไรพวกนี้ คือมันต้องดูแลสุขภาพด้วยครับเกมนี้ อันนี้ผมพูดให้คนที่แบบ เพิ่งมาดูเกมนี้ผมครั้งแรกไงแล้วก็ไม่รู้ว่าดูถึงหรือเปล่า <laughs> พูดไปก่อน โอเคฟาร์มต่อครับถามจริงคือมึงจะไม่เจอปืนเลยเหรอ <laughs> ไม่มีปืนเลย อะไรวะผมว่า ปืนมันค่อนข้างหายากครับเกมนี้ ผมจะตรงเข้าเมืองไปเลยแล้วกันเพื่อจะแบบว่ามีปืน drop เยอะกว่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันต้องหากล้องที่เป็นกล้องทหารไงเข้าใจปะ คือถ้าเป็นกล้องทหารนะมันจะมีปืนเยอะเว้ย เท่าที่ผมลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ อะไรลามเก็บมา อาหารก็จำเป็นน้ำก็จำเป็น ทีวีตู้เย็นก็ยังจำเป็นต้องใช้อะนะแน่นอนว่าบนนี้นะครับผมต้องเป็นที่เฝ้ายามแล้วมันก็ต้องมีปืน หรือเปล่าวะเนี่ยมีแต่อะไรอะทานเหรอวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นกระสุนลูกซองนะ แล้วทำไมมันเป็นสีนี้ก็ไม่รู้นะปกติผมจะเอ้ย อะไรอะ โดนดูดเมื่อกี้ <laughs> โดนเซิร์ฟดูดว่ะเอาละตอนนี้ศัตรูข้างหน้าเรามีทั้งหมด2ตัวนะครับผม ก็มาดิจานเฮ้ยโอ้เจอปืนแล้วก็ เสียงนรกมาแล้วเฮ้ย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  มึงอย่าเข้ามานะพี่ระเบิด อย่าพึ่งนะ เดี๋ยว ปืนไม่มี
お前はもう死んでいる。何？
แมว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  อย่ามาอย่ามาอย่ามาตามกูมาจะตามกูมาจะตามกูมาจะตามกูมา เชื่อแล้วเชื่อแล้ว เชื่อแล้ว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 มึงพักก่อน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  พักก่อนเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยกระสุนไม่มี อะไรของกูเนี่ยเฮ้ยควัก มันจะควัก โอ้ แม่งเอ้ย เฮ้ยมันมีอีกแล้วอ่ะผีเยอะเกินอุ้ยเฮ้ยเชี่ยมันระเบิดแล้วท่านผู้ชมโอเค ข้างในมีผีอยู่ครับ ก็มาดิเวนเอ้ยเอาไปแดกซะ มีมีด ไอเสื้อส้ม อย่าทำห้าวนะเอาไปก่อนหนึ่งมัดเอ้ยหนึ่งมัดและหนึ่งตี คือถ้าถามผมว่าในความรู้สึกในตอนที่โดนไอซอมบี้ระเบิดไล่นะผมบอกเลยว่า มันเป็นความรู้สึกที่ คือมันตื่นเต้นแล้วมันก็กลัวไปหมดนะตอนนั้นนะครับผมบอกเลยคือ เฮ้ยมันไม่ได้อะคือผมไม่อยากเจอแบบนี้อีกแล้วมันเสี่ยงตายเกินไปเว้ยโหเมื่อกี้คือแบบ ไอ้ผีระเบิดนะท่านผู้ชมคือมันคือถ้ามันโดนเราปุ๊บ เรียบร้อยผมพูดเลยไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแม่งก็ถึกมาก มึงถึกมากเลยดูดิปกติอ้าว กำลังจะพูดเลยปกติตัวอื่นมันโดนหลายทีเอ้ยโดนทีเดียวตายไอ้นี่ถึกสุดครับดูดิ3ทียังไม่ตายเลย ยังไม่ตายเลยมันลุกขึ้นมามันจะเอา คือมึงอะ อะไรของมึงเนี่ยมึงล้มบ่อยไป แตกเมื่อกี้คือเราพลาดกล้องทหารไปเยอะมากท่านผู้ชมเห็นปะที่เราวิ่งผ่านมาคือพลาดไปเยอะมากเว้ย โอเคผมจะพยายามเดินกลับไปเอานะครับเพราะว่า ของกล้องทหารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ drop ปืนดีเว้ย แล้วคือ ผี มันมีผีระเบิดอยู่ไงซอมบี้ระเบิดอ่ะ จะให้มันโดนตัวเชียวละทีเดียวคือแห้งนะบอกเลยโอเคก็ตอนนี้นะครับผม ยังไม่เจอของดีเลยปืนสักกระบอกก็ยังไม่เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเรือคนไม่ใช่หรอ เดี๋ยว อันนี้เรือคน เฮ้ย แสดงว่าแถวนี้ ต้องมีคนแน่นอนแล้วผมยังไม่มีกระสุนปืนอะไรเลยว่ะ ชิบหายละ คืออันเมื่อกี้มันเป็นเรือคราฟเว้ย นั่นน่ะอันนั้นน่ะเป็นเรือคราฟรู้สึกว่า <laughs> ไม่ปลอดภัยแล้ววะ ทั้งซอมบี้ทั้งคนเลยเยอะมาก เมื่อกี้ คือแบบแน่นอนว่าเป็นเรือคนนะครับผมไม่เคยเห็นมัน drop นะเฮ้ยเดี๋ยวมึงใจเย็นก่อนนะมึงใจเย็นก่อนนะมึงใจเย็นก่อนนะ มึงใจเย็นก่อนนะ เอาไปกินซะ อุ้ยไม่ตายเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา โอ้ โอ้ ผีดุจังวะเนี่ย โคตรดุเลยผีคนก็มีปืนก็ยังไม่มีครับปืนมีครับแต่ไม่มีกระสุนครับแล้วมันต้องใช้กระสุนพร้อมแม็กด้วยนะ โอเคต้องหาต่อไปครับ เอาไปแดกซะ1911 M1911 เหรอวะเฮ้ย พ่อมึงมาอีกแล้ว เดี๋ยว อุ้ยระเบิดมันนะระเบิดโดนมันนะ อุ้ย ผมว่าโดนวะ เฮ้ย อย่างลุ้นอะ คือมันวิ่งเร็ววิ่งเร็วบวกแบบตามบ่อยมาก โอ้ยไม่มีปืนนี่มันโคตรลำบากเลยวะมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันต้องใช้ปืนยิงถึงจะตาย เฮ้ยอันนี้ ไม่มีเฮ้ยโอ้ผิดตัว โอ้ทำไมกูโลกอย่างนี้วะเนี่ย อย่าลืมนะครับมันโดนทีเดียวมันตายครับ ผมเลยต้องกลัวหลายๆคนที่เล่นเกมนี้ก็รู้แน่นอนครับว่ามันระเบิดทีเดียวมันแห้งครับ อุ้ยนั่นไงมันระเบิดแล้ว มันระเบิดใส่ใครวะอันตรายครับผมเพราะข้างในมันอันตรายให้คำพูดพี่เบครับอันนี้นี่ไงเรา เจอกระสุนแล้วครับผมแต่ไม่มีปืนเอ้ยโอ้กำลังจะพูดเลยไม่มีแม็ก ฟ้าโปรดประทานมาให้ข้า thank you thank you ถึงปืนจะแบบแค่37% จะไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับโอเคใช้ก่อนเถอะ ถ้าเจอพวกผีนะมันจะได้ฆ่าได้เว้ย โอเค ใส่แม็กพร้อมลุย อันนี้ของ Desert Eagle ครับ ไม่ใช้เพราะว่าเรายังไม่มี Desert Eagle เลย โอ้ เจอแม็ก Desert พูดถึง Desert เจอแม็ก Desert อะไรครับเนี่ย ขอ sniper ได้ไหม sniper อะฮะมีเปล่าเดี๋ยวเพื่อมันออกมาไงอันนี้เข็มทิศครับก็จำเป็นอยู่พอสมควร เอาไว้ดูทิศนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่มีทิศบอกครับผมต้องมีเข็มทิศก่อนถึงจะมีทิศบอกหรือว่าเราต้องอัพ skill survival มานะครับ ผมก็ไม่ได้อัพมาเลยแล้วไหนล่ะ sniper ค่าปืนกลอะไรก็ได้โอ้โหนี่ก็ครับสวยงามก้อนนี้สามารถเก็บของได้ผ้าพันคอจะได้เป็นลูกเสือ I'm hungry โอเคมีอะไรกินหรือเปล่านะที่ตัวเราเนี่ย พีชคอบอะไรวะเนี่ย น่าจะกินได้นะโอเคแงะก่อนครับอันนี้คือการแงะกระป๋องเขาก็คือการยืนนิ่งๆนะครับใช้การเพ่งเล็งจิตลงไป <laughs> เพ่งเล็งจิตลมปาน โอเคกินก่อนการที่กินไอเนี่ยมันก็น่าจะไม่ทำให้เราอิ่มเท่าไหร่วะมันต้องไปหาแบบอะไรที่เป็นเนื้อแต่ผมข้องใจอยู่ว่าไอเรือลำเนี้ย มันเรือใครวะ คือมันคือเรือที่ต้องคราฟครับ มันเป็นเรือคนแน่นอนอยู่แล้วเว้ยล็อกอะไรหรือเปล่านะ ได้ล็อกไหม ไม่ได้ล็อกด้วยฮะ เรือคน โอเคก็ปล่อยไปครับ น่าจะเป็นเรือของชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจอะไรคนละเรื่องกองทหารอู้อันนี้ไง จะได้แบบเป็นเนื้อหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไร beef ไม่อ่านแล้วกันกูอ่านไม่ออก แงะออกมาก่อนนะครับผมกินเยอะไปก็ระวังอ้วกด้วยนะครับเปลืองอาหารที่กินไป <laughs> กินแล้วก็อ้วกอะไรอย่างนี้เป้าหมายในวันนี้ของเราก็ขอแค่ ให้มีปืนกลใช้สักกระบอกก่อนเถอะ ไม่มีเลยว่ะให้ drop ยากมาก <laughs> drop ยากจริง โอ้เราเจอกระสุน1911ว่ะท่านผู้ชม ใส่แม็กก่อน โอเค1911ทอง งอ โป้งป้างโป้งป้างหน้าแหก ถึงเวลาจริงยิงไม่โดนอุ้ยค้อนปอนอันใหม่เอามาดิครับ 74% สวย คือเท่าที่ผมเคยฟาร์มเมืองแถวๆนี้มานะมันก็ต้องจริงมัน drop ปืนง่ายนะเว้ยแต่ทำไมผมไม่เจอเลยวะ <laughs> หรือว่าเราดวงไม่ดีวะ อันนี้เป็นเพราะเราเองหรือเปล่านี่โทษอะไรไม่ได้เลย tomato sauce ไม่เอาอะซอสมะเขือเทศอะอยากได้อาหารเม็ดสีทองอะ จะเอาไปยิงคนอะ วิที่ซ่อมปืนยังเฟี้ยวเอามาซ่อมไอM9 เรานะครับซ่อมไป repair ปืนเราจะได้แบบยิงไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืนติดขัดลำกล้องอะไรสักอย่างโอเคตอนนี้ก็น่าจะเต็ม100แล้วป่ะแล้วก็191ซ่อมไปเลยครับ แหมยืนอย่างนี้ไม่กลัวตายเลยวะเนี่ยฮะ ไม่กลัวตายเลยวะ search มาปุ๊บโอ้กางเกงนี่อีกแล้วว่ะต่างกันนิดเดียว 1% ไม่เป็นไร กางเกง3ส่วนนะเมื่อก่อนผมแทบไม่เคยเจอเลยเว้ยเดี๋ยวนี้คือเจอง่ายมากแล้วมันเจอเฉพาะเมืองแถวๆนี้นะ เมืองอื่นผมไม่เคยเจอนะไอ้กางเกง3ส่วนเนี่ย แต่ว่าปืนเนี่ย ทำจริง ทำจริงปืนนะทำจริง โอ้ย ที่เก็บเสียง MP5 เก็บมา วูฟ วิกระเป๋าอะไรเนี่ยยังเท่เลย วิเก็บได้ไหมอะ โอ้ยมันใหญ่เกินวะแม็ก MP5 เก็บไว้เพื่อเจอปืน เราจะได้มีปืนกลใช้บ้างไงอุ้ย SDASS เก็บมาแล้วก็ยัดแม็กใส่ไปอันนี้คือแม็กเอ้าแป๊บนึงนะอันนี้คือแม็กอะไรก็ไม่รู้นะ สีส้มๆเนี่ย ป๊อปป๊อปป๊อป เอาไว้ยิงผีครับลูกซองยิงคนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมานะ <laughs> ยิงคนไม่ตายเลยยิงผีตายอย่างเดียวโอเคแม็ก AK สวยมากใส่ไปเลยแล้วกันมันเป็นกระสุน AK แม็ก Desert อีกหนึ่ง ของอย่างแน่น ตายแล้วนี่คือแบบ จบเลย <laughs> คือแห้งเลยถ้าตายอ่ะเอาจริงกางเกง3ส่วนมันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันเก็บของได้น้อยมากอุ้ยเชี่ยได้เวลาเปลี่ยนละ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนละโอ้โหเพิ่งบ่นไป นี่แล้วชุดพังเฉพาะข้างหลังนะครับข้างหน้าไม่พังเพราะว่ามันเอาไว้มอบไงเหมาะกับ sniper มากๆแต่ก็เรายังไม่มี sniper เลยตอนนี้หมดเมืองแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยเอาเรือฝั่งนู้นนิดนึง ไปฟาร์มมันหมดไปครับโอ้ไหนๆก็เจอห้องน้ำแล้วขอจัดหน่อยละกัน อ่ะ งัดมันออกมา ลูกโต โอเค อ๋อ เอาให้ตรงนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันกระจายแล้วคนอื่นจะมาเจอเอา อุ๊บรูดซิปดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนเอาโอ้ยมึงไม่คิดจะเจออะไรดีๆเลยเหรอวะเนี่ยเจอได้อะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ search กล้อง ทหารนะเนี่ย ถ้า search กล้องอย่างอื่นจะไม่ว่าเลย <laughs> อันนี้ไม่เจออะไรเลย อ๋อโอเคที่นี่ครับไฟฉายเปิดไฟตอนคืนนะครับเปิดเพื่ออะไรครับเปิดให้คนเห็นแล้วก็มายิงเราให้ตายไปแค่นั้นแหละโอเคตอนนี้ก็น่าจะเป็นตรงที่สุดท้ายแล้วนะแล้วก็ยังไม่เจอสักที กับ ปืนที่มันเป็นปืนยาวๆอย่างเช่น M16 AK อะไรก็ว่ากันไป เราก็ยังไม่เจอมันอยู่ดี โอเค <laughs> แม่งเอ้ยไม่เจออะไรเลยมีข้างบนอีกนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยท่านผู้ชม เราควรไปหรือเปล่าวะไม่น่าไปหรอกมั้ง โอเคเราทำการวิ่งกลับเรือเราดีกว่าเว้ยเพราะว่ามันก็ ผมฟาร์มตั้งแต่แบบฝนตกจนฝนหยุดจนแดดออกนกกระจอกแม่งจะออกจากรังอยู่ละโอเคก็ไปดีกว่าครับในเมืองนี้ โอเคเรือเราอยู่ข้างหน้าเท่านั้นใช่ไหม โอเค เหนื่อย เหนื่อยทั้งคนในเกมแล้วก็คนจริงครับ เหนื่อยมากเล่นคนเดียวถ้าเล่นกับเพื่อนมามันก็จะแบบสนุกหน่อยนะแต่เพื่อนผมไปนอนหมดละแต่ผมขอทำการเก็บ ของเข้าเรือก่อนแล้วกัน เอาล่ะก่อนที่เราจะไปออกทะเลอันกว้างใหญ่ข้างหน้าตรงนี้นะครับผมก็มันไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราต้องไป ตรงนู้นนะครับมันคือเมืองเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่เมืองดิเป็นประภาคารของ พี่เบลิเฟอร์นะครับผมแต่อันนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟพี่เบนะครับผมก็พูดไปงั้นแหละเอาจริงผมก็จะไปสร้างบ้านตรงนั้นเลยเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดไง การที่เซิร์ฟเพิ่งเปิดมันคือดีอย่างนี้แหละครับผมมันตามคนอื่นทันเว้ยเหมือนเริ่มต้นทุกอย่างด้วยกันนะตรงนั้นก็ประภาคารตรงนู้นก็ประภาคารเนี่ย ดูริมซ้ายตรงนี้คือประภาคารแทบหมดเลยครับเยอะมากเลยแล้วก็การที่สร้างบ้านตรงประภาคารนี่บอกเลยว่าดีมากๆเอาละเดี๋ยวผมไปถึงประภาคารผมก็จะทำการปิดคลิปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ก็อัดมานานแล้วนะครับผมฟาร์มเมืองนี้ทีก็ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะครับโคตรช้าเลย แล้วก็ถ้าถามความรู้สึกสำหรับผมในเมืองที่ผมไปฟาร์มในวันนี้นะผมบอกเลยว่า ผมจะให้สักประมาณถ้าให้เป็นคะแนนนะก็ประมาณสัก8เต็ม10แล้วกันนะผมที่ให้8คะแนนนะครับก็เพราะว่า มันให้กางเกงผมมานั่นแหละเป็นกางเกงที่เท่มากเลยเว้ยดูดิขาดเสื้ออย่างเดียว ถ้ามีเสื้อนี่ผมให้เต็ม10ไปเลยนะเนี่ย ได้ของก็ไม่คุ้มเท่าไหร่เฮ้ยแล้วอะไรอ่ะมีตกเหรอไปประภาคารกันดีกว่าครับผม let's go สตาร์ทเครื่อง จืดใส่แมสด้วย <laughs> เราอยู่ในยุคของการใส่แมสไงอย่าลืมนะครับผมโอเคไปกัน